หุ้นอเมริกาเด้งขึ้นแรงนำโดยดัชนี NYSE และในวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงโอกาสในการติดตามในหุ้น 3 ตัว ที่บอกเลยว่ามีพื้นฐานดี และไม่สนสถานการณ์ต่างๆ มากมายที่เกิดในปัจจุบัน ราคาขึ้นสวนเป็นอย่างมาก และรวมถึงอีกหุ้น 3 ตัวที่บอกเลยว่าราคาลงมามีการลดลง แต่พื้นฐานยังแน่นอยู่ จะเป็นหุ้นตัวอะไรนั้นมาติดตามกันได้เลยครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยครับว่าหุ้นตัวแรกที่จะมาคุยกันก็คือ CVS นั่นเองนะครับ CVS Healthcare Corporation หุ้นตัวนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหุ้นเกี่ยวกับ เภสัชเป็นหุ้นเกี่ยวกับร้านขายยาต่างๆ ที่มีจำนวนมากกว่า 9,000 สาขาทั่วอเมริกาเลยนะครับ เป็นหุ้นที่มีสาขาเยอะมาก และแน่นอนว่าเขามีการผลิตยาและมีการบริโภคยาในประเทศ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการผลิตเองใช้เองในอเมริกานะครับ อาจจะมีจากจีนบ้างบางส่วนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการบริการที่ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นการบริการสุขภาพขั้นปฐมภูมิ หรือรวมถึงการให้ คำแนะนำด้านสุขภาพต่างๆ และรวมถึงร้านขายยาด้วย ซึ่งก็ค่อนข้างครบวงจรมากๆนะครับกับหุ้น CVS และถ้ามาดูผลประกอบการนะครับ CVS ใน Q4 2024 ที่ผ่านมานะครับมีรายงานออกไตรมาสก็คือ 4 ตัวบนเนี่ยเขียวหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Revenue EBITDA EBIT EPS เนี่ยคือกำไรดีกว่าคาดทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับผมนะ แล้วหุ้นตอนนี้นะครับผมก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าหลังจากที่เขาเกิด Bullish Divergence ใน Time Frame ใหญ่ขนาด Time Frame Week เนี่ยผ่านมาเนี่ย ก็ราคามีการปรับตัวขึ้นสวยมากเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าใน Time Frame Day เนี่ยเขาขึ้นนะครับไม่แคร์ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่มันมีความไม่แน่นอนเลยอย่างเช่นอะไรฮะในส่วนของกำแพงภาษี หรือจะเป็นในส่วนของความกังวลในส่วนของการใช้จ่ายในส่วนของภาคเซมิคอนดักเตอร์ราคาไม่ค่อยสนกับสถานการณ์ตรงนั้นนะครับผมราคาก็ขึ้นตามดัชนีขึ้นตามสิ่งที่มันจะเป็นนะครับผมนะแล้วก็ CVS เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เป็นเลข2ขาขึ้นนะครับราคามีความน่าสนใจก็คือว่าเงินทุนเนี่ย ไหลออกบางลงแทบจะไหลเข้าแล้วน่าติดตามมากๆว่าในวันจันทร์ที่จะถึงเนี้ยจะมีการไหลเข้าได้หรือเปล่าและจะมีการ break high เดิมที่จะเป็นเส้นปะตรงนี้ได้หรือไม่ถ้าเบรกได้แล้วก็บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นง่ายกว่าลงมากๆนะครับผมแล้วก็รวมถึงว่ารายใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยกับ CVS ก็สามารถติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของ balance sheet ต่างๆนะครับผมในปี 2023 นะก็ต้องบอกเลยว่า Net Income นะครับก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ Total Revenue ก็เติบโต Operating Income ก็ดีนะครับและในส่วนของ Cash Flow เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า Cash Flow ดูดีแค่ตัวเดียวนะ Investing แต่ Cash Flow ในส่วนของ Operating เนี่ย ก็ต้องติดตามกันให้ดีว่าในปี 2024 จะปิดเป็นเขียวได้ไหม จะปิดแบบบวกขึ้นได้ไหมนะครับ ก็ต้องติดตามกันให้ดีอย่างใกล้ชิดเลยครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะที่มองว่าเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งนะครับ สถานการณ์ไหนก็เอาเขาไม่ลงจริงๆนะครับ ก็คือหุ้นสายแท้งอย่าง Costco นั่นเองนะครับ หุ้น Costco Wholesale นะครับ ก็จะเป็นหุ้นค้าปลีกกลุ่มค้าปลีกที่ใหญ่สุดในอเมริกาเลยนะครับ แล้วก็มีสินค้ามากมายเป็นอย่างมาก แต่ว่าถ้ามองถึงระดับความปลอดภัยที่จะได้รับผลกระทบจากภาษีไหมเนี่ย ผมก็ต้องมองว่าอาจจะได้รับผลกระทบมาหน่อยนะครับผมอยู่ในขั้นแบบว่าปลอดภัยปานกลางเนี่ยไม่ใช่ปลอดภัยมากเหมือน CVS นั่นเองนะครับผมนะ Costco ต้องบอกเลยว่าใน Time Frame Week เนี่ยเป็นขาขึ้นชัดเจน เป็นเลข5ขาขึ้นเงินทุนไหลเข้ารายใหญ่ยังเยอะนะครับ ตอนที่ราคามันปรับตัวลงเนี่ยมันอาจจะมีจากกระแสอะไรครับ Walmart ใช่ไหมครับ Walmart Effect ใช่ไหมครับก็มีการ Walmart มีการรายงานงบไตรมาสต่างๆ ที่ออกมาไม่เป็นที่พอใจ และอีกอย่างหนึงก็คือว่า Walmart ก็ส่งสัญญาณถึงการบริโภคของสหรัฐที่อาจจะมีการลดลงหรือไม่นะครับ Costco ก็จะได้ผลกระทบตรงนั้นด้วย แต่ในส่วนของราคาเนี่ย ไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าดูใน Time Frame Day ตอนนี้เนี่ย Costco ยังเป็นเงินทุนไหลออกอยู่นะ แต่วันจันทร์นะครับ น่าลุ้นว่าถ้า NASDAQ ยังมีการ rebound อยู่ Costco ก็มีลุ้นว่าจะเป็นเงินทุนไหลเข้าไหม และราคานะครับ น่าลุ้นเหมือนกันว่าจะมีการเบรกขึ้นในส่วนของธงตรงนี้ได้หรือเปล่า เพราะต้องบอกเลยครับว่า Costco เนี่ยเขาทำท่าเหมือนจะเป็นอะไรฮะ เหมือนจะเป็น bull flag แล้วนั่นเองนะครับผมนะหลังจากที่เขาทำเนี่ยครับ ตรงนี้คือเสาธงใช่ไหมครับ และตรงนี้คือธง ถ้าเบรกไปได้นะครับผม ก็มีลุ้นที่จะไปต่อได้ง่ายมากๆนะครับ ตอนนี้ก็รอ confirm จากการเบรกขึ้น และในส่วนของเงินทุนไหลเข้าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนั่นเอง ต่อไปครับก็จะเป็นหุ้น CME Group นะครับ หุ้น CME Group นะครับผมไม่ค่อยได้มีในการทำคลิปเลยนะครับ วันนี้มาพูดกันครั้งแรกเลยนะ หุ้น CME Group นะครับ ธุรกิจหลักของเขาก็คือเป็นเจ้าของและดำเนินการตลาดซื้อขายอนุพันธ์ขนาดใหญ่ เช่น Chicago Exchange CME Chicago Board of Trade CBOT New York Exchange NYMEX รวมถึง COMEX ผลิตภัณฑ์หลักของเขานะครับผมนะเขาให้บริการซื้อขายฟิวเจอร์และออปชันที่เกี่ยวกับสินค้าบริโภค สินค้าโภคภัณฑ์นะครับ เช่น ทองคำ น้ำมัน ธัญพืช อัตราดอกเบี้ย ดัชนีหุ้น รวมถึงอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับ แหล่งรายได้หลักก็คือรายได้มาจากค่าธรรมเนียมในการซื้อขาย transaction fee และบริการข้อมูล ตลาดต่างๆ มากมายเลยครับ ลูกค้าหลักก็คือนักลงทุนสถาบัน ธนาคาร กองทุน hedge fund และเทรดเดอร์ที่ใช้อนุพันธ์เพื่อการเก็งกำไรนั่นเอง แนวโน้มของนักลงทุนใน CME นะครับ ก็คือเขาเนี่ยเป็นหุ้น defensive มากๆ เพราะว่า CME เนี่ยมักถูกมองว่าเป็นหุ้นป้องกันความเสี่ยง เพราะรายได้หลักของบริษัทนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับทิศทางในตลาดหุ้นโดยตรง แต่ขึ้นอยู่กับปริมาณซื้อขายของนักลงทุนนั่นเอง ยิ่งตลาดผันผวนเท่าไหร่ ตลาดมีการสวิงขึ้นเท่าไหร่ หุ้นตัวนี้ก็จะได้รับผล ประโยชน์มากๆเหมือนกันนะครับเนอะ เช่นนะครับสถานะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนนะหรือมีความเปลี่ยนแปลงในนโยบายอัตราดอกเบี้ยนักลงทุนนะครับมักใช้ตลาดอนุพันธ์เพื่อป้องกันความเสี่ยงทำให้ปริมาณการซื้อขายของ CME เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ส่งผลรายได้นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็คือถ้าเทียบแบงค์นะครับ CME เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหุ้นที่ปลอดภัยมากๆเลยในช่วงของสถานการณ์ในตอนนี้นะเพราะว่ามีการอะไรฮะมีการปรับขึ้นภาษีใช่ไหมครับมีการปรับขึ้นภาษีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแคนาดาเม็กซิโกรวมถึงจีนด้วยนั่นเองนะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยตลาดก็เลยตอบรับไปทางที่ดีถ้าดูจากกราฟเนี่ยใน time frame week เนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นโอกาสมากกว่าความเสี่ยงเพราะราคาก็ปรับตัวเป็นเลข6ขาขึ้นเทรนด์เนี่ยชัดเจนมากๆมีรายใหญ่แล้วก็มีเงินทุนไหลเข้าเป็นอย่างมากเลยนะครับ และถ้ามาพูดถึงใน time frame day time frame ที่เราซื้อขายกันนะก็ต้องบอกเลยว่าสัญญาณมาแล้วนะครับ CME มีการ break out เป็นที่เรียบร้อยพร้อมเงินทุนไหลเข้าด้วยคือต้องบอกเลยว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะ bullish เหมือนกันแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโอเคแต่ราคานะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นหวือหวานักเพราะว่าในส่วนของพฤติกรรมราคาเนี่ยมันค่อนข้างค่อยๆขึ้นนะครับขึ้นแบบช้าๆหน่อยนะครับผมนะก็ต้องติดตามกันไปยาวๆด้วยกันเพราะว่า CME ตอนนี้เนี่ยมีการเบรกขึ้นแล้วเลข2ก็เป็นสัญญาณค่อนข้างกระทิงเลยนะครับเพราะว่าดูจาก price pattern ดูจากเงินทุนไหลเข้าดูจากรายใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับน่าติดตามมากๆว่าจะปรับตัวได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองกับหุ้น CME เนอะโอเคครับถ้ามาดูข้อมูล balance sheet ต่างๆนะครับก็จะเห็นว่าโอเคในปีงบประมาณ 2023 เนี่ยมีทรัพย์สินกับหนี้สินเนี่ยลดลงนะครับตรงนี้ต้องติดตามกันให้ดีนะครับว่ามีการขายถ่ายเทอะไรยังไงบ้างนะครับและรวมถึงในส่วนของ income statement เนี่ยต้องบอกเลยว่า net income เติบโตขึ้นทุกๆปีตั้งแต่ปี 2021 2019 เป็นต้นมาเลยก็เติบโตเรื่อยๆและในส่วนของ total revenue ก็เติบโตนะครับ cash flow เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า cash flow ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเดี๋ยวผมแปะให้นะครับว่า cash flow เป็นไงบ้างนะครับในส่วนของ cash flow ต่างๆเนี่ยต้องติดตามเป็นอย่างยิ่งโอเคนะครับแล้วหุ้น CME เนี่ยครับผมถ้าไปดูในส่วนของการรายงานไตรมาส Q4 2024 ล่าสุดเลยนะครับก็ มีปีกเขียว4ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น revenue ก็ดีกว่าคาด EBITDA ดีกว่าคาด EBIT ดีกว่าคาด EPS ดีกว่าคาดนั่นเองนะครับก็เป็นสีตัวเขียวที่ ดีมากๆเหมือนกันกับหุ้น CME นะครับ โอเคจะมีประมาณนี้ครับกับ3ตัวที่ผมได้กล่าวไปนะและอีก3ตัวที่จะพูดถึงนะครับจะเป็นตัวอะไรไม่ได้เลยก็จะเป็นหุ้น NVIDIA นะครับซึ่ง NVIDIA นะครับแน่นอนว่ามันมีกระแสที่ไม่ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขึ้นภาษีอาจจะมีการกีดกันการส่งออกชิปบางตัวนั่นเองนะครับตอนนี้ NVIDIA นะครับจะต้องหาทางหนีที่ได้ก็คืออาจจะมีการออกแบบชิปตัวใหม่ที่อาจจะมีประสิทธิภาพต่ำกว่าชิปในอเมริกาซึ่งอาจจะเป็นตัวที่สามารถส่งออกไปได้หรือรวมถึงในส่วนของการที่ NVIDIA เนี่ยโอเคแหละนะครับไตรมาสเขาเนี่ยออกมาดีมากๆนะครับมีการดันจาก Blackwell มีการทำรายได้จาก Data Center เนี่ยที่สูงเป็นประวัติศาสตร์นะครับผมนะมีการทำรายได้ที่ดีมากๆใน Q4 2024 ที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ต้องติดตามก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนกังวลในส่วนของทรัมป์ที่ขึ้นภาษีและอาจจะมีการกีดกันการส่งชิปต่างๆด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้วคือแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยตลาดมันค่อนข้างที่จะตอบรับไปทางที่ไม่ดีใช่ไหมแต่ว่าในวันศุกร์ที่ผ่านมามีการ rebound เล็กน้อยให้เห็นนะครับและสิ่งสำคัญก็คือว่าในส่วนของแนวรับ ที่เป็นแนวรับ 117 เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันหายไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมีแต่แนวต้านซึ่งราคาในตอนนี้เนี่ยจะต้องรีบยืนเหนือแนวรับ 124 ให้ได้เพราะว่าถ้ามันหลุดไปแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมาลงทดสอบในส่วนของบริเวณเส้นสีขาวเดิมนั่นแหละนะครับผมนะแล้วอาจจะเกิดในกรณีที่ worst case ที่ผมเคยทำคลิปอธิบายแล้วว่าถ้ามันมีการย่ำแล้วไม่ได้ทำ new high ราคามีโอกาสที่จะลงเป็นหมีได้ต่อไปนั่นเองนะครับผมก็สามารถติดตามคลิปย้อนหลังได้ซึ่งก็ลองดูกันไปครับตอนนี้เนี่ย NVIDIA เนี่ยถ้าจะให้ปลอดภัยเลยก็คืออาจจะต้องรอเงินทุนไหลเข้าจะดีที่สุดนะครับผมนะโอเคนะถ้ามองแบบมุมมองเทรดนะครับโอเคแล้วก็ใน time frame week เนี่ยเริ่มมีสัญญาณดีเข้ามาหน่อยก็คือว่าเลขหนึ่งขาขึ้นแต่เงินทุนเนี่ยยังไหลออกอยู่ตอนนี้ต้องติดตามเงินทุนไหลเข้าใน time frame week จะดีที่สุดเพราะว่า NVIDIA ก็ยังคงเกิด bearish divergence ใน time frame week อยู่นั่นเองนะครับผมนะหลังจากที่เขาเกิดมาตั้งแต่เดือน 11 ปลายเดือนที่ผ่านมานะครับเกิดมาเรื่อยๆเลยนะครับราคาเนี่ยครับก็ยังทรงๆอยู่นะครับ ไม่ได้หวือหวามากน้อยแค่ไหนเลยนะครับก็สามารถติดตามได้ใน long term นะโอเค ต่อไปครับเป็นหุ้น Amazon นะครับหุ้น Amazon นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหุ้นของดีที่ราคาถูกเหมือนกันนะเพราะว่าราคาก็มีการปรับลงมาเป็นอย่างมากนะครับผมจากจุดสูงสุดเนี่ย ลงมาก็บอกเลยว่า 10% แล้วนั่นเองครับมีการ discount 10% เนอะหลังจากที่นะครับ Amazon เนี่ยครับผมรายงานผลประกอบการไตรมาสที่4เนี่ยคือกำไร EPS นะครับอยู่ที่ 1.86 เนี่ยก็คือสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ใช่ไหมแล้วรายได้รวมอยู่ที่ 187.79 พันล้านเนี่ยก็คือสูงกว่าที่คาดการณ์ไว้ แต่อย่างก็ตามนะครับการคาดการณ์รายได้ในไตรมาส แรกของปีงบประมาณ 68 เนี่ยอยู่ที่ 151 ถึง 155.5 พันล้าน ซึ่งต่ำกว่าที่นักลงทุนเนี่ยคาดการณ์ไว้ ราคาก็เลยปรับตัวลงมาตั้งแต่วันที่ 7 แล้ว แล้วก็ปรับตัวไหลลงมาเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าโอเค คือ Amazon เนี่ยก็เป็นหุ้นที่โอเคเป็น e-commerce ยักษ์ใหญ่ของอเมริกาเลยนะ คือเขามีฐานลูกค้าที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มที่แข็งแกร่ง มีความเชื่อมั่นสูง ซึ่งราคาผมมองว่าถ้ามันลงมาในส่วนของบริเวณนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ เพราะว่าโอเคมันมีอะไรครับ pattern 49ครบ9แท่ง ครบ9แท่งเสร็จแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นหรือไม่ตรงนี้น่าติดตามมากๆ และส่วนในของเงินทุนไหลเข้าเนี่ยก็ยังเป็นเงินทุนไหลออกอยู่นะครับ ก็ต้องติดตามมาให้ดีว่าถ้าไหลเข้าแล้ว ก็จะเป็นโอกาสเหมือนกันที่ราคาอาจจะปรับตัวง่ายกว่าขึ้น ขึ้นมากกว่าลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ลองติดตามในส่วนของแนวรับ 207 ให้ดีนะครับผมแล้วผมมองว่าโอเคแหละในส่วนของบริเวณนี้ แนวรับโซนสีน้ำเงินเนี่ยมันไม่ค่อยหลุดนะครับก็สามารถติดตามบริเวณนี้ได้นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของ Time Frame Week เราพบว่ามันจะเป็นความเสี่ยงอยู่นะแต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นความเสี่ยงที่ต้องติดตามให้ดีอย่างใกล้ชิดเพราะว่าถ้าเป็นความเสี่ยงแบบนี้แล้ว ราคามันอาจจะไม่ได้ขึ้นวัวได้เหมือนกัน นะครับก็สามารถติดตามกันได้นะกับหุ้น Amazon และต่อไปครับก็จะเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นหุ้น CrowdStrike นั่นเองนะครับหุ้น CrowdStrike เนี่ยครับผมก็ต้องบอกเลยว่าจากจุดสูงสุดก็มีการย่อเป็นอย่างมากซึ่งการย่อของเขาเนี่ยครับ ใน Time Frame Week เนี่ยยังไม่สามารถทำให้เงินทุนไหลออกได้ซึ่งผมก็มองว่าเฮ้ยใน week หน้าเนี่ยอาจจะเป็นเงินทุนไหลเข้ากลับมาเต็มๆแท่งหรือเปล่าใน Time Frame Week และ ต้องบอกเลยครับว่า CrowdStrike เนี่ยครับมีข่าวที่สำคัญที่ต้องติดตามนะครับก็คือการรายงานไตรมาสการรายงานไตรมาสเนี่ยครับจะเกิดในต้นเดือนมีนาคมวันที่ 5 นี้เองนะครับผมก็จะมีการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์คาดการณ์อยู่ที่บวกของ revenue อยู่ที่ 22.4% เลยนะ EBITDA ลบ 8.4% EBIT ลบ 12% และ EPS ลบ 9.5% นั่นเองนะครับผมเขาก็มีการคาดการณ์ว่ารายได้จะเติบโตมากขึ้นนั่นเองก็สามารถติดตามไตรมาสวันที่ 5 ได้ก็จะมีความผันผวนเข้ามานั่นแหละนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า price ราคาใน Time Frame Week เนี่ยโอเคเราก็วิเคราะห์ไปแล้วนะว่ามันจะเป็นโอกาสอยู่แต่ว่าเป็นโอกาสที่ต้องติดตามมันให้ดีว่ามันจะเป็นช่วงแบบนี้หรือไม่นะครับผมหลังจากที่โอเคแหละมันมีเงินทุนไหลเข้าเล็กน้อยลงเนี่ยแล้วก็เงินทุนไหลออกเลยเนี่ย ก็ต้องติดตามกันให้ดีว่าจะเป็นไหลออกไหมหรือว่าไหลเข้าเต็มแท่งเหมือนเดิมถ้าไหลออกมาเลยเนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงแล้วนะครับผมโอเคและถ้าเป็นใน Time Frame Day เนี่ยเราก็พบว่าราคานะครับยังยืนเหนือในส่วนของแนวต้านแนวรับทุกแนวต้านเลยนะครับผมก็ถือได้ว่า เป็นเรื่องที่ดีมากๆยืนเหนือ363ยืนเหนือ346น่าติดตามมากๆครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยก็มีไหลเข้าแต่เงินทุนยังไหลออกอยู่นะตอนนี้ต้องติดตามในส่วนของเงินทุนไหลเข้าจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆกับหุ้น CrowdStrike นั่นเองนะครับ ก็สามารถเช็คได้เลยนะครับว่าหุ้น CrowdStrike เนี่ยโอเคเขามีบริษัทที่เป็น solution ในความปลอดภัย Cyber Security ต่างๆเนี่ยผมมองว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยครับต้องการในส่วนของ Cyber Security อย่างมากและถ้าเทรนด์ AI ขยายตัวอย่างยิ่งหรือว่าเทคโนโลยีขยายตัวมีความเก่งมากยิ่งขึ้นเนี่ยในส่วนสำคัญเลยก็คือการป้องกันไซเบอร์เนี่ยจะเป็น ธุรกิจหนึ่งที่มีความสำคัญต่อตลาดโลกมากๆนะครับก็ลองติดตามกันไปเนอะโอเคครับแต่หุ้น CrowdStrike เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าความเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือมูลค่าเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงโอเคแหละนะครับถ้าราคามันปรับตัวลงมาก็ต้องติดตามการกลับตัวอย่างใกล้ชิดเลยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการเทรดนั่นเองนะฮะโอเคครับวันนี้นะครับก็จะพูดถึง6หุ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมี3หุ้นที่ราคาลงมาใช่ไหมครับผมแล้วก็พื้นฐานยังแข็งแกร่งและอีก3หุ้นที่มองว่าเป็นโอกาสในการเติบโตได้ทุกสถานการณ์นะก็จะติดแรงไว้ได้เลยนะครับผมก็คือ CME เนี่ยจะมีความปลอดภัยสุดในช่วงของกำแพงภาษีแล้วก็ CVS จะปลอดภัยรองลงมาและ Costco ก็จะปลอดภัยระดับปานกลางนั่นเองนะครับก็สามารถติดตามได้เลยนะถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ถ้าใครอยาก support เราเนี่ยครับง่ายๆครับเพียงแค่110 บาท ก็สามารถมาจอย Membership ที่จะได้สิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าคลาสสุดพิเศษ Wealth Club หรือรวมถึงการเข้ารับชมคลิปที่ไม่ได้มีใน Public นะครับ เป็นคลิปแบบ Exclusive ให้ท่านเลยนะครับ โดยสัปดาห์หนึ่งจะลง 2 คลิปทุกๆ สัปดาห์ไปเรื่อยๆนะครับผมและรวมถึงการใช้สัญญาณซื้อขายเทรดนะครับ AI Teacher Hunter รวมถึงสำรวจหุ้นกระทิงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า CVS เกิดสัญญาณซื้อมาแล้วจากสำรวจหุ้นนั่นเองนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามมากๆ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ